ค่ะวันนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์ เกี่ยวกับอาชีพของพี่แท็กซี่นะคะ หนูขอถามหน่อยค่ะว่าน้าทำงานมานานหรือยังคะ
ขับแท็กซี่นี่เหรอ
ใช่ค่ะขับแท็กซี่ค่ะ
ผม ขับมาสิบหกปี
อ๋อสิบหกปีแล้วนะคะ
ครับผม
แล้วส่วนมากที่ ผู้ใช้บริการนะคะจะเป็น คนไทยหรือว่าชาวต่างชาติมากกว่ากันนะคะ
เมื่อก่อนที่ผมขับนี่ผมขับอยู่ในสนามบินสุวรรณภูมิ
อ๋อค่ะ
ผมจะเจอชาวต่างชาติ
ค่ะ
เป็นส่วนมาก
อ๋อชาวต่างชาติ
ครับผม
แล้วตั้งแต่มี เหตุการณ์ของโควิด สิบเก้า นะนะคะ
ครับ
คุณที่แบบว่าได้รับผลกระทบอะไรมากไหมคะ
มากเลยครับปัจจุบันไม่ได้เข้าสนามบินเลย
อ๋อค่ะ
ต้องออกออกมาวิ่งรับจ้างข้างนอกครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าที่สนามบินเนี่ยชาวต่างชาติเขาอ่าไม่มีไฟลงปิดปิดไฟมีเฉพาะภายในประเทศ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
ครับผม
ก็เลยไม่ได้รายได้จากตรงนี้เลยถูกต้องไหมคะ
ตรงนั้นเลยครับครับผมต้องออกมาหา วิ่งข้างนอกเอาครับถ้าสมมุติว่าเข้าเข้าไปในสนามบินเนี่ยถ้าเข้าไปรับเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
เข้าตอนเช้าออกเย็น
ค่ะ
เข้าเข้าเย็นออกเช้าวันหนึ่งได้สองเที่ยวเองยังไม่คุ้มกับค่าเช่ารถเลยครับ
ค่ะ อืมค่ะ แล้ว สุดท้ายนะคะหนูก็อยากถามว่าคำศัพท์ ที่คุณพี่ใช้ส่วนมากเกี่ยวกับ คนชาวต่างชาติอะค่ะ
ครับผม
ใช้คำว่าอะไรเป็นหลักอะค่ะ
อ่า
คำศัพท์อะไรพวกเนี้ยค่ะที่คุยกับชาวต่างชาติอะค่ะ
อ๋อ Go Street
อืมค่ะ
อ่า Go Street แล้วก็ where you come from คุณมาจากไหน
อืมค่ะค่ะ
แล้วก็ แล้วก็ถามสถานที่
ค่ะ
ครับผม
โอเคค่ะขอบคุณมากนะคะกับเกี่ยวกับการสัมภาษณ์ครั้งนี้นะคะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์คุณลุงแท็กซี่นะคะ ค่ะ คุณลุงประกอบอาชีพแท็กซี่นี้มากี่ปีแล้วอะคะ
อ่ายี่สิบกว่าปีครับ
อืมแล้วโดยปกติพบ ผู้โดยสารเป็นชาวต่างชาติเยอะไหมคะ
อ่าช่วงก่อนโควิดก็เยอะอยู่ครับ
อืมแล้วเวลาเจอผู้โดยสารชาวต่างชาติอะคะส่วนมากจะใช้คำหรือว่าประโยชน์ประโยคอะไรที่ใช้คุยกันนะคะ ใช้บ่อย
ก็ ภาษาอังกฤษบ้างครับไทยบ้างครับ
ๆอืมแล้วอังกฤษส่วนมากนี่พอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะแบบเป็นคำหรือว่าประโยคอะไรอะค่ะ
ก็ถามว่าไปไหนครับ Where are you
อืมค่ะ
อืม
แล้วหลังจากที่เกิดเหตุการณ์โควิดอะค่ะได้รับผลกระทบเยอะ มากไหมคะ
ก็ก็ถือว่าเยอะอยู่ครับ
อืมโอเค
รายได้ก็ลดลดน้อยลงครับ
อืมค่ะ ค่ะวันนี้ก็ขอขอบ คุณมากค่ะที่ให้ข้อมูลสำหรับวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาสัมภาษณ์คุณลุงขับแท็กซี่กันนะครับไม่ทราบว่าลุงประกอบอาชีพแท็กขับแท็กซี่เนี่ยนานแค่ไหนแล้วครับ ลุง อะไรครับ
สี่สิบปี
โอ้สี่สิบปี แล้วปกติเนี่ยเป็นชาวต่างชาติหรือว่าเป็นชาวไทยครับ
ส่วนมากรับคนไทย
อ๋อส่วนมากแล้วคนไทยแล้วถ้าหากผู้โดยสารเป็นชาวต่างชาติจะสื่อสารกันยังไงครับ
ก็ ไม่ได้รับเขาต่างชาติ
อืม แล้ว คุณลุงเนี่ยได้รับผลกระทบจากโควิดไหมครับ
ได้ก็ได้รัฐบาลช่วย
อืมได้รัฐบาลช่วยใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วคุณลุงมีทัศนคติยังไงเกี่ยวกับชาวต่างชาติเหรอครับ
ถ้าพูดถ้าพูดไทยได้ก็รับ
อืม
อืมพูดไม่ได้เราก็ไม่รับ
ทำไมถึงไม่รับล่ะครับถ้าพูดไทยไม่ได้
ก็เราพูดก็ไม่รู้เรื่อง
อ๋อพูดไม่รู้เรื่อง
จะไปลงตรงไหน แล้ว
อ๋อ
เราฟังเขาไม่รู้อ่ะ
อ๋อฟังเขาไม่รู้อ๋อ งั้นพวกผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ